สวัสดี เราชื่อเมย์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเขาค้อกัน ไปกัน ไป วันเนี้ยเราก็ออกเดินทางตั้งแต่ไม่เช้าหรอกเที่ยง ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว ไป โอ้โห ถือกล้องก็สั่นเหลือเกิน ไปยังไม่ถึงไหนเลย ประมาณขอนแก่นเนี่ย ก็เริ่มเมารถแล้ว เมาแบบจะอ้วกช่วยด้วย เราก็เดินทางต่อไป โอ้โห จะขึ้นเขาแล้วครับ จะเข้าเพชรบูรณ์ ไป ไปเรื่อยๆ ชมนกชมไม้ หลับไประหว่างทาง ไปเรื่อยๆ จุดหมายเราก็คือเขาค้อ เราก็ได้จองที่พักอยู่แถวๆ บนยอดดอยเขาค้อเลยทุกคน ไป ไป บ่ายแล้ว ไปถึงก็น่าจะค่ำเนี่ย ถึงแล้ว ยอดดอยเขาค้อ ที่พักเขาก็โอเคเลย ดูบรรยากาศ มาถึงเสียดายที่หมอกไม่ค่อยเยอะ แต่ก็โอเค สวยดี ถือว่าไม่ผิดหวัง ต่อไปก็อยากดูพระอาทิตย์ตกดิน แบบจับใจมาก และนี่ก็เป็นที่พักของเรานะทุกคน นี่ก็คือข้างในที่พักของเรา โอเค ต่อไปเราก็จะลงจากที่พักไปซื้อของนะคะ ไปซื้อเครื่องดื่มซื้ออะไรขึ้นมา เราก็ถ่ายไปเรื่อยแล้ว โอ้โห ถ่ายยังไง ไหนศิลปะในการถ่าย อยากจะให้ดูทุ่งลาเวนเดอร์นะ แต่ไม่รู้ว่าถ่ายอะไรเนี่ย ถ่ายได้แต่โค้งเนี่ย <laughs> ถึงและลาเวนเดอร์นะ ซูมสักหน่อยอะ ซูมให้ดูสักหน่อยอะ ซูมอะฮะ ซูมนิดเดียว มาและหมูกระทะของเรา นี่ก็เตรียมเป็นไง ควันเลย อากาศหนาวๆกับหมูกระทะช่างเข้ากันจริงๆทุกคน แล้วต่อมานะทุกคนเราก็จะได้นอนหลับพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวตอนเช้าเจอกัน Good night มีมาแล้วตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้น Good morning นะทุกคน นี่ก็คือตอนพระอาทิตย์ขึ้น และที่พักก็มีกาแฟ มีโอวัลตินให้ แล้วก็เรียกเขามาขออาหารเช้าหน่อยหิว อ่ะ นี่อาหารอร่อยนะทุกคน โอเคเลย เดี๋ยวให้ดูวิวเขาด้วย เนี่ย เป็นไง แต่เสียดายที่ตอนเราไปอะหมอกไม่ค่อยเยอะ ก็กำลังจะไปคิงคองแล้ว โอ้โห กังหันลม หมุนปิ้วๆๆๆกันใหญ่เลย แต่อันนี้ถ่ายอะไรเนี่ย ถ่ายซูมไปอ่ะ กังหันลมอ่ะ ซูมไป เพื่ออะไรเนี่ย แล้วเราก็จะพาทุกคนขึ้นไปบนดอยนะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถรางนะคะ ชมวิวบนยอดดอยคิงคองนะคะ ก็คือแบบ ซูมกังหันลมไปเลยสิคะ นั่งไปเรื่อยๆค่ะ ถ่ายอะไร คือหงุดหงิดตัวเองมาก คือถ่ายอะไรคะ ถ่ายหลังคาอะไรก่อนเนาะ นี่ก็เป็นสวนสตรอเบอรี่นะคะทุกคนที่น้องยังไม่โตนะคะ เขาก็เพิ่งเริ่มปลูกนะคะ พอดี อันนี้ก็แวะถ่ายรูปสักหน่อย ทุ่งดอกไม้นะคะ ถ่ายไปเห็นยอดวิวเขา เป็นไงนะคะ นั่งชิงช้าไปเลยสิคะ แกว่งแกว่งจนเวียนหัวค่ะ ก็คือแบบ ช่วยดึงฉันกลับที ฉันเวียนหัวแล้ว ตอนนี้เราก็จะไปวัดผาซ่อนแก้วนะคะทุกคน ก็คือขากลับนะคะ เราก็จะขึ้นเขาไปเลยสิคะ
เราก็มาแวะถ่ายวิวหลักล้านสักหน่อยนะคะ
วิวหลักล้านว่าไป
ไหนๆมาก็ต้องเก็บภาพกันสักหน่อยนะคะโพสไปค่ะ เราก็จะไปวัดผาซ่อนแก้วกันแล้วนะคะทุกคน ไปกันค่ะ ไปกันค่ะ คือแบบแดดร้อนนะคะ วันนั้นคือแดดร้อนมาก
อันนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะทุกคน ก็คือขับรถเข้ามาก็คือแบบสวยมาก ก็คือดิฉันก็คือเพิ่งมาครั้งแรกนะคะ ก็คือแบบ อิ่มเอมใจนะคะ ปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็จะเดินลงไปค่ะ ไปสักการะวัดผาซ่อนแก้วกันนะคะ ถ่ายวิวไปเลยสิคะ มีแบบโบสถ์กำลังสร้างด้วยนะคะทุกคน คือช่วงที่เรามานะคะ ก็เป็นช่วงที่กำลังจะสร้างโบสถ์นะคะ มีการถวายที่ดงที่ดินร่วมทำบุญนะคะ ดิฉันก็มีโอกาสได้ร่วมทำบุญ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็มาถ่ายวิวนะคะ
นี่ก็มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ เป็นความทรงจำว่านี่เรามาแล้วนะคะ เก็บภาพบรรยากาศนะคะ ไปฝากคนที่บ้านดูด้วย ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ เราต้องบอกลาแล้วค่ะ วิวสวยๆจากที่นี่นะคะ ปลื้มปิติมาก ก็คือกู๊ดบายนะคะ วัดผาซ่อนแก้ว
นี่เราก็ลงจากเขามาแล้วนะคะทุกคน ก็คือซูมไปเห็นกังหันลมอีกด้านหนึ่งของภูเขาก็คือแบบ ต้องซูมแล้วปะ เออ ซูมเข้าไป ความสามารถของกล้องได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะทุกคน คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะทุกคน เราก็จะกลับบ้านกัน บ๊ายบาย กลับบ้านกันนะคะ กู๊ดบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ